แม่พระชไมมาศบวงสรวงหลวงปู่สวงละสังขาร ยี่สิบห้า ปี ทำบุญถวายด้วยรถพยาบาลฉุกเฉินและอาคารอเนกประสงค์กว่า สิบ ล้านบาท ที่วัดไผ่พัฒนา อำเภอภูสิงห์ นางชไมมาศ ชาติเมธากุล ประธานบริษัทสุขภัณฑ์คริสติน่า ประเทศไทยจำกัด ประธานที่ปรึกษามูลนิธิหลวงปู่สวง วัดไพรพัฒนา ได้เป็นประธานในพิธีบวงสรวงในวันคล้ายวันละสังขารของหลวงปู่สวงครบ ยี่สิบห้า ปี โดยมีพระวินัยเมธีเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยพระครูโกศลสิกขกิจ เจ้าคณะอำเภอภูสิงห์ และเจ้าอาวาสวัดไพรพัฒนา พระวัชรญาณมุนี วิ พระอาจารย์เทียนชัย ชยทีโป เจ้าอาวาสวัดเทพสรธรรมาราม จังหวัดปทุมธานี และคณะสงฆ์จำนวนมาก ฝ่ายฆราวาสมีนางชไมมาศ ชาติเมธากุล ประธานบริษัทสุขภัณฑ์คริสติน่า ประเทศไทยจำกัด เป็นประธานนำคณะพลตรีณัฐ ศรีอินทร์ รองแม่ทัพภาคที่สอง ดอกเตอร์กัลยาณีธรรมจารี นายกสมาคมส่งเสริมเครือข่ายการท่องเที่ยวศรีสะเกษ พลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี และร้อยตำรวจเอก ดอกเตอร์ ตรีลุป ธูปกระจ่าง พร้อมคณะพุทธศาสนิกชนจากจังหวัดปทุมธานี ภายหลังเสร็จพิธีบวงสรวง หลวงพ่อพุธ วายาโม ประธานมูลนิธิหลวงปู่สวง เจ้าคณะอำเภอภูสิงห์ และเจ้าอาวาสวัดไพรพัฒนาพร้อมด้วย พระวัชรญาณมุนี วิ เจ้าอาวาสวัดเทพสรธรรมาราม ได้นำคณะศิษยานุศิษย์หลวงปู่สวง สองแผ่นดิน ไทย กัมพูชา และพุทธศาสนิกชนจากทั่วประเทศ ร่วมกันประกอบพิธีเปลี่ยนผ้าไตรหลวงปู่สวง โดยมีพลตรีณัฐ ศรีอินทร์ รองแม่ทัพภาคที่สอง และพลตำรวจโท คำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกอบจ.ปทุมธานี ร่วมในพิธีเปลี่ยนผ้าไตรหลวงปู่สวงด้วยค่ะ ซึ่งคณะศิษยานุศิษย์ที่พากันแต่งกายด้วยชุดขาวได้ร่วมกันยกเอาโลงแก้วที่บรรจุสรีระสังขารของหลวงปู่สวงลงมาจากที่ตั้งโลงแก้ว จากนั้นได้นำสรีระสังขารของหลวงปู่สวงออกจากโลงแก้วมาวางบนที่นอนรองรับ ซึ่งจัดตกแต่งไว้อย่างสวยงามค่ะ พระครูโกศลสิกขกิจและพระวชรญาณมุนี ได้ร่วมกันนำเอาผ้าไตรจีวรมาเปลี่ยนเพื่อถวายแด่หลวงปู่สวง ขณะที่บรรดาศิษย์ส่วนหนึ่งได้พากันนำเอาผ้าสะอาดมาเช็ดถูทำความสะอาดโลงแก้ว และนำเอาผ้าผืนที่เช็ดโลงแก้วกลับไปสักการะบูชาที่บ้านของตนเอง เมื่อทำการเปลี่ยนผ้าไตรเสร็จแล้ว คณะศิษย์ได้ร่วมกันยกสรีระสังขารของหลวงปู่สวงขึ้นไปบรรจุในโลงแก้ว มีการประกอบพิธีทางศาสนา จากนั้นได้ยกโลงแก้วขึ้นไปวางบนที่ตั้งโลงแก้ว โดยสองศิษย์เอกของหลวงปู่สวง ได้นำคณะศิษย์สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย เมื่อเสร็จพิธีแล้วบรรดาชาวพุทธทุกคนที่มาร่วมพิธีได้ร่วมกันกราบขอพร และเดินพนมมือลอดใต้สรีระสังขารของหลวงปู่สวงกันอย่างคึกคักมากค่ะ เพื่อขอพรในช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นปีใหม่ไทยปีนี้ ในโอกาสนี้พระวินัยเมธีเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษ พระครูโกศลสิกขกิจ เจ้าคณะอำเภอภูสิงห์ พระวัชรญาณมุนีวิ พระอาจารย์เทียนชัยชยทีโป เจ้าอาวาสวัดเทพสรธรรมาราม ก็ได้ร่วมกันมอบรถยนต์ฉุกเฉินพร้อมอุปกรณ์ให้แก่นายแพทย์วีรยุทธ์ แก้วโมก ผู้อำนวยการโรงพยาบาลภูสิงห์มูลค่า สองล้านหกแสนบาทค่ะ เพื่อใช้งานประจำโรงพยาบาลภูสิงห์ในการช่วยเหลือผู้ป่วยตามตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชาต่อไป นางชไมมาศ ชาติเมธากุล ประธานบริษัทสุขภัณฑ์คริสติน่าประเทศไทยจำกัดได้กล่าวว่าที่ผ่านมาตนได้ช่วยเหลือสังคมมาแล้วทุกด้าน ด้านการศึกษาก็ได้มอบอาคารเรียนให้กับโรงเรียน ได้สนับสนุนการศึกษาในหลายๆรูปแบบ ทั้งมอบทุนให้กับนักศึกษาทุกระดับที่ขาดโอกาส มอบอุปกรณ์การเรียนการสอนเช่นคอมพิวเตอร์ มอบรถจักรยานให้เด็กนักเรียนในชนบท สนับสนุนโครงการอาหารกลางวัน ช่วยเหลือโรงเรียนที่อยู่ห่างไกลความเจริญที่เดือดร้อน ส่วนการช่วยงานวัดก็ได้ช่วยสร้างศาลาสร้างโบสถ์ สร้างอาคารสงฆ์ สร้างถนนหนทางเข้าวัด รวมทั้งอุปกรณ์ที่จำเป็นภายในวัด ด้านโรงพยาบาลก็ได้ช่วยในเรื่องของอุปกรณ์ทางการแพทย์ แต่ยังไม่มีรถยนต์ฉุกเฉินที่มีความจำเป็นมาก เพราะเป็นยานพาหนะจำเป็นในการไปส่งคนไข้ที่โรงพยาบาลได้ทันเวลาค่ะ ผู้ป่วยจะรอดหรือไม่ก็อยู่ที่ช่วยทันเวลาหรือไม่เป็นสิ่งสำคัญ เพราะตอนนี้คนยากจนมีมากกว่าผู้ที่มีฐานะดี โดยเฉพาะตามตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชา อำเภอภูสิงห์ อยู่ห่างจากตัวเมืองมาก มีระยะทางประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร ชาวบ้านลำบาก หากมีคนที่บ้านไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วย ถ้าอาศัยคนรอบข้างก็จะช่วยได้ไม่มาก แต่หากมีรถคันนี้มาช่วย เพียงแค่โทร หนึ่งหกหกเก้า ก็สามารถมาช่วยชีวิตได้ วินาทีของการช่วยเหลือคนไข้จะอยู่ได้หรือไม่ได้ เวลาเป็นสิ่งสำคัญมากค่ะ ถ้าหากเรียกรถในจังหวัดทั้งไปกลับก็ผ่านไปเป็น สอง ชั่วโมง การช่วยเหลือคนจึงถือว่าเวลาเป็นเรื่องสำคัญจริงๆ จึงได้จัดซื้อรถยนต์ฉุกเฉินพร้อมอุปกรณ์ช่วยเหลือมอบให้นายแพทย์วีรยุทธ์แก้วโมก ผู้อำนวยการโรงพยาบาลภูสิงห์ เพื่อใช้ในการช่วยเหลือผู้ป่วยในครั้งนี้ ส่วนเรื่องการสร้างอาคารอเนกประสงค์ ตั้งแต่หลวงปู่ละสังขาร ตนเคยปรารภว่าอยากได้อาคารอเนกประสงค์ เพราะมีการบวงสรวงหลวงปู่สวงทุกปี แต่ละครั้งมีความจำเป็นต้องใช้เต็นท์จำนวนมาก เพื่อให้พุทธศาสนิกชนที่มาทำบุญได้ทำกิจกรรม ในปีนี้ครบ ยี่สิบห้า ปีของการละสังขารของหลวงปู่สวง จึงได้ลงทุนสร้างอาคารให้อยู่ถาวร จะได้ใช้ประโยชน์ในด้านอื่นๆด้วยค่ะ ขณะนี้ทางวัดไพร่พัฒนาก็มีปัญหาเรื่องทุนทรัพย์ เพราะทางวัดมีรายได้น้อยลง หากได้อาคารอเนกประสงค์จะช่วยเหลือทางวัดได้มาก จึงตัดสินใจทำพร้อมกับ เรื่องการบริจาครถยนต์ฉุกเฉิน คิดว่าจะช่วยประชาชนตามชายแดนได้มากต่อไป นิว ยี่สิบสี่ สถานีประชาชน บุญทันทุศรีวรรณ ภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน